มาเร็วๆลงมาเร็วๆเนี่ย เมื่อกี้แม่ ยื่นบันไดให้หนูก็ไม่ลงมา มาเร็วๆ <coughs> มาเร็วๆลูกมา มีการกระดิกหางอีกโอ๊ยเสลด <coughs> กินหมักทั่วก็ไป ก็บักเขือเมื่อไรเป็นรส
อืม
เสลดขึ้นข้อรส
คันคอแม่นบ่
อืม
ลูกบักเขียคือกันกินยามใดเป็นโลดคันคอ
เอา จะลงมาเข้าไหมคุณนาย คุณนายทอง คุณแม่ต้องไปทำงานบ้านนะคะลูก รู้ไหม ไม่ต้องมากระดิกหางใส่แม่ ไม่ต้องมาหลับตาใส่แม่เลย เร็วๆคนสวยเร็วลงมาเร็วคนสวย มาเร็ว น่ะ ดูหนังดูท่านางดูท่านางเฮ้ยนางพญา นางพญานวลนางพญา มาละ แล้วแต่